เสียงให้กับเจมส์มาดังๆเลยค่ะ
เช้าลืมตาขึ้นมาก็เจอแต่เรื่องเดิมๆก็ไม่มีใครมาเติมชีวิตให้เป็นเรื่องใหม่ ออกไปที่อื่นเจอใครมากมายหันมองไปทางใดก็เจอแต่คนรักกัน แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใคร ไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนได้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักแท้คือใคร คนที่นั่งกินข้าวด้วยกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แล้วทำไมตัวเราจึงยังไม่เห็นมีใคร แล้วต้องทนเดียวดายมีใจเอาไว้ทำไม ไม่ได้ใช้งานไม่ได้รักใครไม่มีกำลังใจที่ไหน เลยอยากมีคนอยู่ข้างกายสบตากันให้หัวใจมันเต้นแรง เก็บไว้คิดถึงกันเก็บไว้คิดถึงกัน I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนได้รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีบางคนที่แค่คนที่ไม่รักแท้ จะดูแลอย่างดีถ้าเจอใครคนนั้น จะคอยเป็นห่วงกัน ไม่ทิ้งกัน ไปไหน อยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจไม่ว่างงานมีคนที่รักกันมีคืนวันที่ดีด้วย I need somebody สวยงามมากอยากขอสักคนเพื่อ ให้หัวใจได้รักใครมีแต่คนที่แค่ คนที่มีรักแท้ คนที่โทรผิดมาเมื่อวานตอนเช้าคนที่นั่งกินข้าวติดกันเมื่อคืนคนที่ยิ้มให้กันตรงหน้าปากซอยใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ แป๊บนึงครับปิดเพลงก่อนครับพี่ แป๊บนึงครับ <laughs> รู้เลยว่าจะร้องเพลงอะไรต่อ ก่อนอื่นนะครับต้องสวัสดีทุกคนด้วยครับผมสบายดีไหมครับ ข้างหลังสบายดีไหมครับ ข้างหลังง่วงนอนเหรอครับขอเสียงหน่อยเร็ว เฮ้ยเขามีบันไดด้วยขึ้นไปได้ด้วยนี่นะ สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมเขามีบันไดด้วยเพิ่งรู้สวัสดีทุกคนนะครับ ฝั่งนู้นสวัสดีดีไหม แฟนคลับคิมเบอร์รี่สวัสดีครับ สวัสดีครับสบายดีไหม วันนี้นะครับผมก็ ดีใจมากนะครับที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ของ ele นะครับเป็นพรีเซนเตอร์คนแรกด้วยนะครับเป็นครั้งแรกที่เขาได้ launch แคมเปญนี้ก็ขอให้ทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับใช้รับรองนะครับว่าคุณจะมีความสุขแน่ๆครับ ele เขาดังอยู่แล้วนะครับขอบคุณที่เขาให้เกียรติผมและคิมเบอร์รี่ครับผม เพลงต่อไปที่ผมจะร้องไม่ต้องแนะนำครับผมรู้อยู่แล้วแพ้ทาง ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องซึ้งเวลาที่ฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ไม่กินไม่นอน อย
อยากบอกเธอสักครั้ง โปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้โอ้โอ้
เอาเสียงคิมเบอร์รี่หน่อยแล้ว คนหน้าตาอย่างฉันนั้นมันต้องเจียมหัวใจ
เก็บอาการไม่ไหวแม้ใจจะสั่นแพ้รัว
อยากจะให้ดอกฟ้าเอ็นดูมาวัดสักตัวก็ไม่กล้า ออกไป
เหมือนเธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน
ที่รักพร้อมกัน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลาย เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ
เอาไงกันดีล่ะกับความรัก
เธอทำให้ใจมันต้องคิดหนัก
แพ้เต็มเต็มพูดตรงตรง
ใจมันตะโกนว่าไม่ชอบเธอ
พอเจอจริงๆได้แต่ยืนงง
ให้ทำยังไงใจมันถึงปลง โอ้ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ มันเอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้งโปรดเธอนะขอวอนหยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้ เอาไงกันดีล่ะกับหัวใจ
เอาไงกันดีล่ะกับความรัก
เธอทำให้ใจมันคิด ใจมันตะโกนว่าไม่ชอบเธอพอเจอจริงๆได้แต่ยืนงงให้ทำยังไงใจมันถึงปลงหลงรักเธอจนหมดใจ
เอาอีก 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 เอาอีก
อ่ะต่อไปพี่เอกกี้กับพี่โอ๊ตจะร้องเพลงครับผม
เอาอีก เอาหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือได้ไหมฮะ คิมบอกว่า
อะไร
คิมไม่รู้จัก อยู่ในข้าวสาวนาเกลือ
หนุ่มนะข้าวสารนาเกลือหนูทันเปล่า
ไม่ครับ
นกเขาคูรักหนูทันมานกเขา
อ้าว
แต่ก็หัวเราะตามพี่ๆครับ
คูรัก
อะไรนะ
แต่ก็หัวเราะตามพี่ๆเฉยๆครับ
แต่ก็หัวเราะตามพี่ๆนิสัยดีอุ้ย น่ารักอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ดีเจ
Barbie girl Barbie girl
อ๋อ
ดีเจติวสแคชแล้ว
เออ อ่ะให้น้องคิมกับน้องเจมส์ฝากถึงแฟนคลับด้วยนะคะ แล้วก็พูดถึงผลิตภัณฑ์ของเราด้วยค่ะ
ครับ ครับผม
ค่ะก็อยากจะฝากนะคะ อี แอล อี สักตื่นน่าจะดูดีค่ะ ก็อยากจะให้ทุกคนลองใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ดูนะคะ ก็คือได้ผ่านทดสอบจากแพทย์มาแล้วด้วยค่ะ ว่าใช้แล้วไม่แพ้ด้วยค่ะแล้วคิมเองก็เป็นแฟนคลับของ
ครับ
อี แอล อี มาตั้งนานด้วยค่ะ ก็ใช้กันเยอะๆนะคะ
ใช่ครับคุณหมอรับรองครับ คุณหมอรับรองว่า อี แอล อี สุดยอดครับ หมอรับรองว่า ใช้แล้วนะครับจะขาวเหมือนคิมเบอร์รี่เพราะจริงๆนี่เขาถ่ายละครหนักมากนะถ่ายผมผมถ่ายถ่ายหลายเรื่องคือตากแดดหมดเลยครับ
จ้ะ
ครับ
เขานี่
เห็นไหม
ยังเหมือนยัง ยังเหมือนตอนถ่ายเพียงชายเลยครับผมขาวจั๊วะเลยครับ ผมก็หมอรับรับรองครับว่า อี แอล อี ดีจริงครับ อี แอล อี สักตื่นน่าจะดูดีครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วค่ะ ก็ทั้งสองตัวนะคะ อี แอล อี Mineral White Mask Plus นะคะ แล้วก็ อี แอล อี ซี ซี Cream Ready Go เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก
ใช่แล้วนะฮะติดตามในแพ็กเกจใหม่ได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นที่
ค่ะ
Boots นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น นะฮะซูรุฮะนะฮะ Eve and Boy Pure by Big C Beautrium Stardust นะฮะและตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ หรือสามารถติดตามความเคลื่อนไหวของแบรนด์
จ้ะ
อี แอล อี ได้นะครับ ที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อี แอล อี โฟร์ ยู นะฮะและ Instagram at E L E slash นะครับ underscore นะฮะ ซี อี โอ
ใช่แล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณน้องเจมส์แล้วก็น้องคิมนะคะขอเสียงปรบมือให้สองท่านด้วยค่ะ